สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มีเมนูแซ่บๆมาฝากกันอีกเนาะทุกคน วันนี้จะมีเมนูซุปมะเขือทุกคนซุปมะเขือ ซุปมะเขืออ่าม่วง ลูกน้อยๆทุกคนบ่แม่นลูกใหญ่ๆยาวๆเด้มะเขือลูกสำนีและลูกสำไข่นี่แหละทุกคนเออลูกสำไข่ นี่ผักเราก็จะมีอ๋อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะนี่ซุปใส่ ปลาทูน่าเด้อทุกคนปลาทูน่าที่เป็นกระป๋องเนาะทุกคนแล้วก็เอาพริกไป ไปคั่วแล้วมาตำใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ ใส่หอมใส่อะไรแหละทุกคนเอาพริกไปคั่วแล้วก็มาตำแล้วก็มาโขกเนาะโขกก็ซั่วๆใส่กันเนาะโตะ ตำๆใส่กันเนาะทุกคน <laughs> ใส่น้ำปลาร้าใส่เขาเรียกอะไรข้าวคั่วน้ำเนาะทุกคนเนาะ อันนี้กับแกล้มเราก็จะมีนี่ มะระที่เราเอาไปลวกน้อยนึงเนาะทุกคนเผื่อมันกินดิบหลายมันจะบ่ดีกับกระเพาะเนาะ มัน <laughs> อันนี้เราก็จะมีผักกาดเนาะทุกคน ถ้ากินกับลาบเนี่ยกินดิบแซ่บทุกคนถ้าเอามากินแบบนี้ก็ดิบๆก็โอเคแล้วแต่เนาะใครมักแบบไหนก็แล้วแต่เนาะทุกคนอันนี้มีผักกาดแก้วนี่ผักกาดแก้วทุกคนอันนี้ก็จิมีนี่ผักซีผักซีเนาะทุกคน ผักซีอย่างละนิดละน้อยเนาะกับแกล้มเนาะแล้วเราก็จะมีไข่น้ำทุกคนไข่เนาะ นี่วันนี้เราก็จะมีจำข้าวเหนียวข้าวเหนียวตุ้ยแซ่บๆทุกคนเนาะ เนาะทุกคนเนาะ แซ่บๆก่อนที่ไปแซ่บๆกันทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเรียนภาษาเยอรมันอีกคำนึงเนาะก่อนที่กินกันเนาะประจำมีทุกคลิปทุกคลิปเลยทุกคน เนาะ แต่วันละคลิปเรียนไปทีละน้อยเอาแบบว่าเอาพื้นฐานที่เราใส่อยู่ทุกวันเนาะทุกคนเนาะเอาที่แบบอยู่กินนอนไปทำงานไปเที่ยวไปเล่นไปอะไรอยู่ในครอบครัวเนาะทุกคนสามารถเอาไปใส่ได้เบิดเลยเนาะวันนี้เราก็จะมา พูดคำว่า อันนอนเนาะทุกคนนอน นอนภาษาเยอรมันว่ายังไงเนาะทุกคน schlafen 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 เนาะทุกคน schlafen เนาะนอนเนาะทุกคนนอนแปลว่านอนเดี๋ยวถ้าเกิดออกเสียงยังไงบ่ถูกอะนี่เดี๋ยว คนไทยเขาก็จะออกเสียงประมาณนี้แหละทุกคน schlafen schlafen เนาะทุกคนแล้วก็จะเขียนไว้ใต้คลิปน้ำเนาะทุกคน แล้วก็ท่องไว้เด้อทุกคน schlafen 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 เนาะทุกคนเนาะแล้วหลังคลิปเราก็จะมาทวนกันอีกทีแล้วก็มาพูดไปน้ำกันเนาะ แล้วเราก็จะเขียนไว้ให้อ่านน้ำทุกคนแล้วก็จดไว้เนาะทุกคนจดไว้ schlafen เนาะ ใครบ่ทันได้รู้ก็ schlafen นี่เขียนเป็นภาษาไทยไว้ก่อนเลยทุกคนเนาะเดี๋ยวขึ้นให้เลยเดี๋ยวจะขึ้นเป็นภาษาเยอรมันตอนนี้ก็ schlafen เขียนไว้เป็นภาษาไทยก่อนแล้วก็ท่องไว้เดี๋ยวกินกินกินอาหารอิ่มแล้วเราไปทวนอีกทีเนาะทุกคนมา พูดหลายก็หิวเนาะทุกคน อาหารแซ่บๆอยู่ข้างหน้าน้ำลายมันจะแตกนะทุกคน <laughs> น้ำลายไหล นี่ทุกคนมา ตุยคำใหญ่ๆเนาะทุกคนเนาะนู่น อืม อืมแซ่บทุกคนเลย ซุปบะเขือเนาะ แซ่บ ขั่วพริกเนาะใส่ขั่วพริกสด อืม ขั่วพริกสดใส่ทุกคน อืม อืมแซ่บคือเก่าคนวันนี้ อาหารบ้านเราแซ่บๆเนาะทุกคน อืม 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 ชื่นใจ อืม อืม อืมทุกคนคำใหญ่ๆ อืม ครับ ใครเป็นคนอีสานเนาะทุกคนกินซุปบะเขือบ่แซ่บก็บ่รู้ว่าจะว่าไงเนาะ ซุปบะเขือนี่แซ่บคัก อืมแซ่บทุกคนเลย คนใครเป็นคนไทยที่บ่เคยกินซุปมะเขือเนาะทุกคนเขาจะกินแบบยำมะเขือเนาะยำใส่หมูเนาะลองมาอันตำใส่ปลาทูน่าหรือตำใส่ปลาทูเด้อทุกคน คนไทยนะลองลองดูทุกคนอีแซ่บเนาะบอกคนไทยเนาะ แต่ว่าคนอีสานเองก็เคยกินอยู่แล้วนี่แซ่บ อืม ตุ้ยเอาตุ้ยเอาทุกคนนะแซ่บคัก อืม อืม มะละมันก็บ่ขมดอกทุกคน เอาไปลวกน้ำจักหน่อยเนาะทุกคน ถ้าใครบ่อยากกินดิบอะเนาะอืม คำใหญ่ๆทุกคนนี่ นี่ อืม ครับครับ ไข่ต้มกับแกล้มเนาะทุกคนเข้ากัน กับมะละลวกแซ่บเข้ากันคักทุกคนเลยซุปบักเขือ อืม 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 มันมีอยู่ลูกนึงบ่ค่อยสุกทุกคนนี่มันอยู่ข้างบน อืม อืมทุกคน อืม อืม เนาะทุกคนกินต่ออยู่คลิปมันจะยาวเนาะทุกคนเนาะ แล้วเราก็มาทวนภาษาเยอรมันนำกันเนาะทุกคน ที่อันพูดไปเมื่อกี้เนาะเอามาพูดพร้อมกันเลยทุกคนมา เนาะจำได้บ่มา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 เร็ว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 มาพูดพร้อมกันเอานึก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 ได้ยังทุกคนเอาเตรียมตัวหนึ่งสองสาม schlafen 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 เนาะทุกคนแปลว่านอนเนาะทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้าเนาะทุก